หนึ่งที่ที่ตอนนี้อยากจะสอบถามนะแล้วก็เป็นเป็นข้อมูลที่น่ารู้นะครับว่าทำไมเราถึงจะต้องทำบุญเมืองคือไอ้ตัวเมืองมันไม่เหมือนบุคคลเนาะหลวงพ่อเนาะอ่าอย่างคนเนี่ยผมเกิดวันนั้นวันนี้ทำบุญวันเกิด
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่าทำบุญอะไรต่างๆแต่ทำไมเราจะต้องทำบุญเมืองความสำคัญของการทำบุญเมืองเป็นอย่างไรครับหลวงพ่อครับ
คือทำบุญเมืองคำว่าทำบุญเมืองเนี่ยมันเป็นคำคำที่รวมคนที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาหรือเมืองโคราชเนี่ยทั้งหมดเลยนะ
ครับ
คือจะคิดได้จะนึกได้เนี่ยมันมันมีวัตถุประสงค์หรือมีเป้าหมาย สำหรับเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้คนได้เกิดความรู้สึกแต่แต่จะก่อนจะเกิดความรู้สึกนั้นก็อย่างที่ที่พิธีกรบอกว่าเริ่มกระชัดเริ่มชัดเริ่มชัดเจนเริ่มเข้าใจในรายละเอียดว่าทำไมต้องจัดอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นการที่จะจัดทำบุญเมืองเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสักสองเรื่อง ภายในแล้วก็ภายนอก
ครับ
ภายในเนี่ยมันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที นะที่ที่มีอยู่ในมโนธรรมสำนึกคือในจิตใจของ คนโคราช
ครับ
นะแล้วคนที่อยู่ในเมืองโคราชเนี่ยเนี่ยจะตอนนี้ตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่จำได้ว่าเรามาอาศัยอยู่แล้วเราได้
ครับ
อยู่ร่มเย็นเป็นผาสุขก็เพราะว่ามีบรรพบุรุษของเราเนี่ย ได้ก่อสร้างแล้วก็รักษา
อืม
นะสืบต่อมาเพราะนั้นเราอาศัยการระลึกนึกถึงความดีที่บรรพบุรุษเราได้ เสียสละเนาะ
ครับผม
ได้รักษาได้สร้างอะไรรักษามาเนี่ย
อืม
แล้วเมื่อท่าน ได้ ไปตามกาล
ครับ
มาเสียชีวิตไปเราก็มาระลึกนึกถึงท่าน
อืม
สิ่งที่ระลึกนึกถึงท่านเนี่ยนึกนึกอย่างเดียวมันก็นึกได้นึกใครนึกมันนึกมันนึกใครมันก็ได้คนเดียว
อืม ครับ
นะแต่ว่าคนที่ อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยถ้าเราไม่บอกไม่อะไรบางทีเขาก็จะรู้แต่ว่าทำบุญวันเกิดของเราคนเดียวก็พอ
อืม
นะมันก็ไปเฉพาะ แต่ถ้าคนที่มองเห็นความสำคัญว่าที่เราอยู่ร่มเย็นเป็นผาสุขมาทุกวันนี้ก็เพราะมีท่านจึงมีเรา
อืม อ๋อครับ
เพราะนั้นเมื่อเมื่อนึกถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยควรอย่างยิ่งหลักพุทธศาสนาว่าเมื่อนึกถึงการกระทำหรือการที่เราได้สิ่งใดมาจากคนอื่นเราควรที่จะหาวิธีการทำตอบ
อ๋อ
ถ้าในกรณีคนเป็นมันไม่ยากหรอกก็เอาหยิบของไปหยิบยื่นให้แต่ในกรณีที่เสียชีวิตไปแล้วก็นานแล้วนะยาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่เราจะต้องวิธีการคือสื่อสารด้วยการทำบุญอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ อื
อันนี้คือคือปัจจัยภายในที่อยู่ในมโนธรรมสำนึกแต่มันต้องปลุกขึ้นมาก่อน
ม อ๋อ
ประการที่สองนี่เราอาศัยความปัจจัยข้อที่สองคือภายนอกคืออาศัยความสามัคคี
อ๋อครับ
นะการทำกิจกรรม ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย เป็นการหล่อหลอม
อืม
โดยใช้คำคำเดียวคือเมือง
อืม
ผมไม่อาตมาไม่ต้องไปใช้บอกว่าโยมดำโยมแดงโยมขาวโยมเขียว
อา
แต่ใช้ว่าเมืองโคราช
อ๋อ ชัดเจนเลย
ก็เท่ากับบอกว่าชื่อทุกคนที่อยู่ในโคราชนี่ทั้งทั้งอยู่แล้วก็ตาย
อืม
เพราะฉะนั้นคนตายเราปีภาคแรกแล้ว โดยกตัญญูกตเวทีภาคสองคือคนเป็น
อ๋อ
คนเป็นจะต้องมีชีวิตที่ดี ที่มั่นคงและรุ่งเรืองไปในวันข้างหน้า
ครับ
แต่จะรุ่งเรืองมั่นคงเจริญไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องอาศัยการสร้างปัจจัยที่จะให้เกิด
อืม
ไม่ใช่ว่านึกคิดแล้วก็มันจะเกิดเองนะเพราะฉะนั้นสองอย่างเอาว่าเป็นปัจจัยภายในกับไปปัจจัยที่จะทำให้ชีวิตเราเจริญคือต้องอาศัยความสมัครสมานสามัคคีแล้วเมืองเรามันถึงจะเจริญอย่างนี้
อ๋อ